ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมที่เป็นอกุศลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนโปรดทราบ ก็มีทุกคนมานั่งหลายคนมานั่งบ่นว่าชาตินี้ทำบุญกฐินก็ทอดโบสถ์ก็สร้างวิหารต้องสร้างศาลาก็สร้างพระป่าก็ทอดสังฆทานก็ถวาย ทำไมป่วยไข้ไม่สบายอยู่เป็นปกติพระทำไมจึงไม่ช่วย ท่านอาจจะลืมไปว่าพระก็ป่วยเหมือนกัน อย่างอาตมาผู้พูดเวลานี้กำลังป่วย ก็ป่วยตลอดปีไม่เคยเลิกป่วยสักที ไอ้การป่วยประเภทนี้นำมาเป็นกรรมของเราเองคือเนื่องจากปาณาติบาตให้ผล ไม่ใช่ก่อนเราเป็นคนไร้ความเมตตาปราณีฆ่าเขาทำร้ายเขา กรรมนั้นมันก็มาสนองที่เรา ทางที่ดีมีอย่างเดียวคือสร้างความดีหนีความชั่ว นั่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำไปแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าทุกคนจงเข้าใจตามความเป็นจริง ไม่ว่าชายหรือหญิงที่เกิดมาในโลกนี้จะพบกับความทุกข์ที่เราเรียกกันว่าอริยสัจ เรามีความทุกข์ถ้าเราจะเกิดอีกกี่ชาติมันก็พบกับความทุกข์อย่างนี้ ความทุกข์ที่มันมีมาเพราะอาศัยความไม่เที่ยง แต่เราคิดว่ามันเที่ยงร่างกายมันทรุดโทรมทุกวันเราคิดว่ามันไม่ทรุดโทรม ทรัพย์สมบัติหามันได้มันต้องสลายตัวไปเพราะการใช้สอยแล้วก็คิดว่ามันจะไม่ไป พอมันโทรมเข้ามันไปเข้าเราก็มันทุกข์เพราะยึดถือสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้อง ฉะนั้นขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้เป็นพี่และน้องคือในฐานะที่เป็นลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกัน จงตัดสินใจว่าการเกิดชาตินี้เราจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย กรรมอะไรที่เราทำไว้มันจะสนองก็ยอมรับมัน คือว่ายอมรับ โทษแห่งปาณาติบาต ทำให้เราป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ยอมรับว่าฉันใช้หนี้แกเท่านี้นะ โทษแห่งอทินนาทานทำให้ของเราเสียหายแล้วก็ยอมรับ ว่าฉันใช้หนี้แกชาติสุดท้ายนี่นะ โทษกาเมสุมิจฉาจารทำให้คนใต้บังคับบัญชาดื้อด้านเราก็ยอมรับ ว่าฉันชำระหนี้แกชาติสุดท้ายเพียงที่นะเท่านี้นะ โทษมุสาวาทมันทำให้เราเป็นคนพูดดีพูดจริงไม่มีใครเขาเชื่อ ก็ยอมรับว่าความชั่วของเราในชาติก่อนก็ชื่อว่าใช้หนี้เป็นชาติสุดท้าย โรคปวดหัวโรคสมสารโรคบ้าที่มันเกิดขึ้นมาในการใด ก็ทราบว่าเป็นกรรมร้ายที่เราเคยดื่มสุราหรือมีไร ก็ยอมใช้มันเป็นชาติสุดท้ายหลังจากนี้เราจะไม่เกิดมาเป็นการชดใช้กรรมมันอีก เราจะหลีกกรรม